สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม หรือชาวบ้านเขาเรียกว่า วันนี้วัน หวยออก ผมจะมาให้ท่านดู ระบบน้ำอัตโนมัติในสวน เมื่อมีระบบน้ำอัตโนมัติในสวน ความสบายก็จะเกิดขึ้น หนึ่งเรามันมีเวลามานั่งดื่มกาแฟดื่มน้ำชา ได้นั่งดูต้นไม้ ได้มีเวลาออกกำลังกาย หรือบางท่านที่ ยังทำงานประจำอยู่ มีบิดามารดาปู่ย่าตายายดูแลสวนแทนท่าน ถ้าท่านมีระบบน้ำอัตโนมัติ ผู้ดูแลก็จะสบายขึ้น อันนี้จ่ายน้ำในสวนนี่คือรอบที่3 9 โมง จ่ายครั้งละ 5 นาที ถ้าท่านใดสนใจ เกี่ยวกับระบบน้ำอัตโนมัติ เชิญปรึกษา หรือจะติดต่อ ก็เชิญทาง Facebook ก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ 089 180 8878 หรือ 064 125 1777 หรือติดต่อท่านอาจารย์กมลก็ได้ นะครับ นี่คือระบบน้ำอัตโนมัติในสวน ขอบคุณครับ